วันนี้ก็มาเอ่อเชิญชวนครับให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับผมก็ระมัดระวังนะครับ เอ่อยังต้องคงระมัดระวังจากโควิด สิบเก้า อยู่ครับโดยการฉีดวัคซีนทุกๆหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีครับผม
เออ เออหลังจากที่หลังจากสงกรานต์เข้ามาก็ยิ่งขึ้นเยอะเนาะ
ใช่โอ้โหพอหลังสงกรานต์ก็คือตอนนี้ตัวเลขพุ่งหลายเท่าเลยนะครับผมก็ยิ่งต้องระวังนะครับเพราะว่าเอ่อนอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังคนในครอบครัวด้วยนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะทำให้ทั้งตัวเองและคนในครอบครัวปลอดภัยจากโควิดมากขึ้นครับผม
บอยกับคุณแม่กับคุณน้องๆในบ้านนะคะดูแลยังไงบ้างเรื่องนี้เรื่องโควิดตัวเองหน้าเป็นหมอ
นี่ ก็พาบอกก็คือความจริงแล้วก็คือพากันไปฉีดทุกปีใช่เนี่ยก็เพิ่งพากันไปไปฉีดด้วยกันมาพร้อมๆกันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเองครบกำหนดพอดีก็ต้องไปฉีดครับผม
ฉีดวัคซีน
เอออะอย่างบอยเองพอเป็นดาราบางทีออกไปข้างนอกมันไม่สามารถจะใส่หน้ากากได้อะไรเงี้ย
เจอคนเยอะเจอคนตลอด
ความจริงแล้วไม่ต้องเป็นดาราหรอกความจริงอะทุกวันนี้ก็เอ่อเรื่องของการใส่หน้ากากหน้ากากเนี้ยคนอาจจะแบบว่าเริ่มที่จะใส่กันน้อยลงเลยนะแต่ว่าคือยิ่งต้องใส่น้อยลงอ่ะยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นเนาะเพราะว่าวันวันหนึ่งเราเจอคนเยอะไปกินข้าวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอ่อ ระวังเท่าที่ทำได้นะครับล้างมือล้างมือก็ยังต้องทำอยู่เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเกราะปกป้องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนี่แหละนะครับผมเพราะว่านอกจากจะทำให้โอกาสการติดเชื้อน้อยลงแล้วนะครับถ้า เกิดติดเชื้อขึ้นมาจริงๆอาการก็จะน้อยด้วยนะครับแล้วก็อัตราการเสียชีวิตหรือว่าอัตราการต้องนอนโรงพยาบาลก็จะน้อยลงไปอีกด้วยครับ
อ่าอย่างคุณแม่เองบอกไม่เคยเลยยังไม่เคยเลยสักครั้งเลย
ฉีดแล้วแต่ว่าไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เป็น
ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นเลย
ยังไม่เคยเป็นโควิดเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ดูแลตัวเอง
ไม่เป็นไม่เป็นแล้วก็ไม่เป็น
ก็คือเวลาถ้า พวกหนุ่มๆออกไปทำงานแล้วกลับเข้ามาเนี่ยก็คือจะต้องเว้นระยะกันเลยไปอาบน้ำก่อนหรืออะไรก่อนแล้วก็ดูพรุ่งนี้มัน เรามั่นใจเองอ่ะก็ค่อยค่อยมาอยู่ใกล้ๆกัน
อืมใช่
แล้วอย่างวันใหม่ละครับไปโรง
วันใหม่ด้วยวันใหม่
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนโรงเรียน
พรุ่งนี้กลับมาก็คือรีบทำอะไร
แม่ให้ล้างมือทันทีเลยค่ะ ก็เลยว่าถึงว่าแล้วไปล้างมือแบบนี้เลย
เออเรียกว่ามันสำคัญแล้วบอยเนาะณตอนนี้
สำคัญมากสำคัญมากก็ยังสำคัญอยู่ครับถึงแม้ว่าเออหลายๆคนจะรู้สึกว่าแบบเออสภาวะหรือว่าความรุนแรงมันค่อยๆลดลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออ มันก็ยังมีความอันตรายอยู่เพราะว่าก็ยังมีคนที่ยังติดเชื้อโควิดอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เออก็ยังมีอัตราของการเสียชีวิตอยู่นะครับความรุนแรงบางคนเป็นแล้วก็ยังเป็นภาวะลองโควิดด้วยก็ยังอันตรายนะครับผมคือเออหลายๆคนจะแบบนึกถึงโรคอื่นมากกว่าซึ่งก็ยังต้องป้องกันเหมือนกันเช่นไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูตามสถิติจริงๆอ่ะ
ยังชะล่าใจไม่ได้เนาะ
คืออัตราการต้องนอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยก็มากกว่าไข้หวัดใหญ่หลายเท่าเลยครับผม
วัคซีนโควิดที่เราไปฉีดอ่ะมันเสริมสร้างภูมิภูมิคุ้มกันด้วยนะ
ภูมิคุ้มกัน ใช่ใช่ก็เออแนะนำให้ไปฉีดทุกๆหนึ่งปี ไม่ต้องนับแล้วว่ากี่เข็มครับครบหนึ่งปีก็ไปฉีดซ้ำได้เลยครับสำหรับวัคซีนโควิดครับผม
เออ อยากให้ฟังพูดหน่อยแล้วกันหลายคนยังกลัวเพราะกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแทรกซ้อนมีนู่นมีนี่ไม่กล้าฉีด
โอ้ยคือด้วยความที่ตัววัคซีนโควิดนะครับผมฉีดมาแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านโดสนะครับผมเขาก็มีการเก็บสถิติวิเคราะห์วิจัยมาแล้วนะครับผมเอ่ออาการข้างเคียงหรือว่าอาการอันตรายที่เกิดขึ้นแบบรุนแรงเนี่ยมันน้อยแบบน้อยมากๆจนแบบว่าถือว่าไม่เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนับว่าแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ถือว่าวัคซีนโควิดปลอดภัยมากๆครับมีผลการวิจัยที่รองรับมาทั่วโลกแล้วครับผม
โอเค อ่ะแฟนมีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะคุณผู้จัด
อ่าเขาบอกว่าเป็น
ร่วมกลิ่น
ผู้จัดมือทองคนชม
ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมก็เอ่อทั้งทางผมเองครับเอ่อผมหน่องหัดนะฮะจากพีกูเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็จากทางสุดสัปดาห์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับเราจับมือร่วมกันทำ fan meet ของ คุณพัคมินยองครับก็ดีครับจบงานด้วยความ
สวยงาม
happy สวยงามครับผมก็
กลับกลับบ้านนั่งยิ้มไม่หุบเลย
ก็คือแบบกลับบ้านก็นั่งอ่านรีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็อยากติดตามด้วยว่าคนที่เขาไปที่แบบไม่ใช่แค่คนที่พูดกับเราอ่ะคนที่เจอเราเขาก็คงพูดดีๆกับเราแหละแต่เราอยากอ่าน feedback ที่มันเกิดขึ้นจริงๆจากคนที่ไปงานที่ไม่รู้จักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ feedback ค่อนข้างดีมากครับก็แบบ เรียกว่าเอาเขาก็ได้รับคำชมเกี่ยวกับงานนี้ค่อนข้างมากครับเลยก็เป็นพวกเรื่องของการระเบียบการจัดการต่างๆที่แบบว่าทำให้เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากนะครับผมแล้วก็เรื่องของ
อ่า
benefit ที่ดีๆผลตอบแทนที่ดีๆไปถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ซื้อบัตรแบบที่ที่ไปดูที่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของ staff ด้วยที่แบบว่าพูดจาน่ารักอะไรแนะนำดีอะไรเงี้ยทุกอย่างคือดีหมดนะครับเรื่องอืมก็คือ
แล้วเราหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อย happy เลยเพราะว่าคือมันสุดมันค่อนข้างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณเอ่อคุณผู้ชมที่ได้ไปดูได้มาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณไปถึงทีม staff ทุกคนด้วยทุกคนทำงานหนักมากๆแล้วก็ทำงานออกมาดีมากๆ
ตอนแรกมันเป็นกังวลไหมครับมันเป็นมือใหม่ด้วยตอนแรก
ครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลประมาณหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นมากขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่เราจอยกับทางสุดสัปดาห์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับสุดสัปดาห์เขาก็มีความมีประสบการณ์เรื่องทางด้านนี้อยู่แล้วเรื่องของการทำ fan meet หรือคอนเสิร์ตก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของความมืออาชีพแบบเขามีอยู่แล้วแต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็น fan meet ของศิลปินเกาหลีครั้งแรกของพวกเราทั้งสองบริษัทแล้วก็จับมือครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทำออกมาทุกอย่างออกมาดีมากครับรู้สึก
เออ
ให้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีเต็มสิบ
ภูมิใจ ไม่กล้า
ผู้จัด
ไม่กล้าให้คะแนนตัวเองแต่ว่าเอาเป็นว่าดีใจกับ feedback ที่ออกมาครับแล้วก็แล้วก็ก็
เออ
happy
เรียกว่ามือขึ้นไหมครับผู้จัดคนนี้มือขึ้น
เห็นว่ามีแผนโปรเจกต์ต่อไปแล้ว
คือความจริงแล้วมันก็จะเรียกว่ามือขึ้นก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าการจัด fan meet เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบต่างๆที่ประกอบกันเข้ามานะครับแต่ว่าโดยรวมสำหรับผมแล้วแล้วก็ได้คุยกับทางทีมสุดสัปดาห์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเนี่ยก็ก็ถือว่าสำหรับเราก็ถือว่าออกมาประสบความสำเร็จครับผม
โปรเจกต์ต่อไปบอกคุณแย้มบอกว่ามีแน่นอน
จะทำต่อเนื่องไหมคะ
มีแน่นอนครับผมแต่ว่าอยู่ในช่วงพูดคุยครับพูดคุยวางแผนครับผม
ดิวอีกหลายคนไหมคะที่ดิวเอาไว้
ยังยังยังไม่ได้เริ่มดีลเอาอย่างนี้ยังไม่ได้เริ่มดีลครับแต่ว่ามีดูดูดูคุยคุยในใจแล้วก็มีมี
ในใจ
plan ครับเพราะว่าคือเวลาศิลปินเกาหลีที่เขาจะ ความจริงไม่ใช่แค่เกาหลีครับศิลปินต่างชาติละกันนะครับก็คือมีมีดูทั้งศิลปินจีนศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาที่จะมีการจัด fan meet ในไทยอ่ะเขาก็จะมี plan เข้ามาอยู่แล้วว่าเขาเขามี
อ่า
plan ที่อยากจะเข้ามาจัดช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้มีใครพร้อมที่จะเข้าไปจัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็กำลังพิจารณาเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ดูดู
เมื่อไหร่ ครั้งต่อไปต้องใหญ่กว่าเดิมไหมคะ
คนต่อไป
ฮะ
ต้องใหญ่กว่าเดิมไหมคะครั้งต่อไป
ยังยังไม่ต้องไม่ต้องถึงกับใหญ่กว่าเดิมนะเอาแค่แบบว่าเราเราทำแบบ ให้พอดีตัวครับให้กับความเท่ากับความสามารถที่เรามีอยู่ก่อนเอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ครั้งที่สองจะเป็นจีนจะเป็นเกาหลีจะ
ยังไม่ได้สรุปครับผมยังไม่ได้สรุป
เป็นแน่นอนติดตาม
แต่มีแน่นอนมีแน่นอนครับเร็วๆนี้ครับผม
จริงๆบริษัทมีช่วยเลือกไหมครับมีช่วยเลือกว่าอยากเอาใครมาบ้างอะไรเงี้ย
อยากให้เอาใครมาอยากให้เอาใครมา
ยังไม่ได้เลือกเลยค่ะแต่ก็อยากเลือกเอง
อยากเลือก
อยากเลือกอยากเลือก
จริงๆถ้าเกิดในความคิดเราก็อยากจะอยากเอาใครมาอยากอยากฉันอยากได้คนนี้มากอะไรเงี้ย
ก็ถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วรอบนี้ รอบนี้เราทำนักแสดงหญิงครับรอบหน้าก็อยากลองทำเป็นผู้ชายบ้าง เราก็อยากลองทำในหลายแนวครับหลายๆแนวแล้วก็ เออแต่ส่วนว่าจะเป็นนักแสดงหรือศิลปินก็ก็ยังยังดูกันอยู่ครับยังคุยกันอยู่ครับ
เป็นผู้จัดที่ทำ ทุกอย่างเลย เช่นเช่นตอนอยู่หน้างานก็แบบต้องถือไมค์
พูดเองเหรอ
ความจริงแล้วก็คือแบบอาจจะไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะมันก็มีหน้าที่ที่แบบเขามีการแบ่งกันไว้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่เห็นว่าแบบเราก็อยู่ว่างๆตอนนั้นคือการ
ไปช่วย
ช่วยได้ก็ช่วย
จัดงานตรงระบบเกี่ยวกับข้างในมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ทำได้ก็แค่ลงมาช่วยด้วย
อะไรคนแซวว่าทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคุ้มไหมครับค่าเหนื่อยของเรา
ก็ก็โอเคครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วได้ประสบการณ์อะไรเยอะเลยเอาจริงๆคือแบบ มาทำครั้งนี้ผมคุ้มค่ามากๆครับคือได้ได้เรียนรู้อะไรมากมายประสบการณ์อะไรก็ได้มาเยอะเลยครับได้เรียนรู้จากทางสุดสัปดาห์ด้วยครับเยอะเลยครับ
แสดงว่ากำไรขาดทุนที่บอยก็ยังไม่ได้แบบแบบว่า
อ๋อยังไม่ได้เคาะครับผมโดยรวมก็ถือว่าโอเคแต่ว่ายังไม่ได้เคาะกันเรียบร้อยเพราะว่ามันเพิ่งจบเองครับมันต้องมีเรื่องของ
ค่านู่นนี่นั่น
สรุปค่าใช้จงค่าใช้จ่ายอะไรอีกเยอะเลยครับผมอีกอีกหลายหลายอีกนาน สักพักหนึ่งครับผม
เออ
แต่โดยรวมถือว่า success ครับผม
อ่ะฝากเลยครับบริษัทเราค่ะข้างหน้า
ฝากด้วยครับผม Be Good Entertainment นะครับผมก็ ใครที่อยากจะให้พวกเรานะครับจัดงานอะไรก็เราติดต่อมาได้นะครับผมแล้วก็ เราก็ยังเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นนะครับกับทางสุดสัปดาห์ Entertainment อยู่นะครับผมก็คงจะจับมือจัดงานร่วมกันไปนะครับผมฝาก Be Good แล้วก็สุดสัปดาห์ด้วยครับผม ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ